ทัดดาวจะเสิร์ฟครับ แต้มเท่ากัน อันเดอร์ตั้งมาเอาล้นครับล้นก็โดนดีครับแบบนี้โอ้โห Malika ซัดซะเลยครับห้าต่อสี่
รออยู่แล้วค่ะ Malika
โอ้โหเฉินยิงสี่ครับ ผิดพลาดครับ
ค่ะ
แรงไปหน่อยตีใส่เซคิวเลยเลยครับ อานา Malika Kanthong
คือมีสมาธิแต่ก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะ คือไม่ได้เกร็งแบบเกร็งหรือเครียดมากค่ะ
อ่าครับยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบครับ Malika นี่ได้ชุดใหญ่แล้วครับมาเสิร์ฟเนี่ยได้แต้มเยอะเลยเอาครับจังเลยอ้าวรับไม่ดีแล้วจังเลยไม่ทันครับโอ้โห
อ้าวรับดีค่ะ
ยี่สิบสองยี่สิบครับ
เอาแล้วค่ะ
เสิร์ฟเหมือนไม่เหมือนเสิร์ฟไม่แรงนะครับเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าโอ้โหปั่นดีเหลือเกินครับทางดีด้วย
ค่ะ แล้วนักกีฬาเวลารับแล้วเสียนะ มันแล้วโดนจี้มาบ่อยๆอ่ะมันมันยิ่งเสีย
อืม ครับ
ใจมันเสียค่ะ มุม มุม มุมครอสนะคะ
ครับ
ปิดได้ดี
ซูรีเสิร์ฟไป เซตขึ้นมา ยอดโอ้โหลงไปครับตรงนี้ Malika
Malika สวยมากค่ะ
สิบห้าต่อสามสิบสามครับ โอ้โหตี Malika นี่ตีไม่เน้นแรงแบบเน้นทางตลอดนะครับโอ้โห
ค่ะ ใช่ค่ะแล้ว
นี่ครับ อย่างนี้ตีแรง
ทำความเข้าใจนะคะ
ครับ
ค่ะ เอาเชิญจิ้งซี่ค่ะ
เสิร์ฟบายชิงสี่ ตั้งมาแล้วโอ้โหเล่นบอลเร็วก็ได้ครับ
อืม
Malika ห้าต่อสี่ครับ อืม สุรีเสิร์ฟครับ
ค่ะ
สิบเก้ายี่สิบสาม
เรารับดีนะคะ
ขึ้นมาตีครับอ้าวแล้วครับมาแล้ว
แล้ว อ่า
set point
set point แล้วค่ะ
มาแล้วครับ โอ้โห อืมแน่ครับ